กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางเยาวลักษณ์ ศรีเมือง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ขอนำเสนอ โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคนค่ะ โดยดิฉันได้ทำการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยโรงเรียนบ้านดอนใหญ่เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนต้นแบบหลักสูตรแกนกลาง โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบเอ็ด สถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ สถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นปีที่ หนึ่งถึงสี่ ค่ะ โดยมีแนวคิดการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จดังนี้ การดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน มีนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ คือ การวิจัยในชั้นเรียน เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะการอ่านและการเขียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบ เล่มค่ะ เล่มที่หนึ่ง คำควบกล้ำหรรษา เล่มที่สอง เรียนรู้ค่าอักษรนำ เล่มที่สาม จดจำตัวการันต์ เล่มที่สี่ คำรอหันหน้าพาที เล่มที่ห้า กล่าววจีคำสุภาพ เล่มที่หก คำราชาศัพท์มากมี เล่มที่เจ็ด อ่านวจีได้สองแบบ เล่มที่แปด คำที่มักอ่านผิด เล่มที่เก้า พินิจความหมายโดยนัย และเล่มที่สิบ เรียนรู้ได้ภาษาต่างประเทศค่ะ จากการดำเนินงานทั้งหมดนี้ มีเป้าหมายการดำเนินงานคือ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีทักษะการอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น โดยมีการดำเนินงานดังนี้ จัดการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยผู้เรียนได้สร้างลงมือปฏิบัติ มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ และกำหนดเป้าหมาย นักเรียนได้คิดได้ศึกษาค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้เป็นผลงานของตนเอง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่คงทน จากการดำเนินงานทั้งหมด มีผู้เชี่ยวชาญที่ให้การช่วยช่วยเหลือในการแก้ปัญหา เข้าสู่กระบวนการ พี แอล ซี ตามรูปแบบดอนใหญ่โมเดล มีการประชุมปรึกษาหารือ และนำเสนอสื่อ เพื่อพัฒนานวัตกรรม จากนั้นสู่กระบวนการนิเทศการเรียนรู้จากคณะครูและผู้อำนวยการ ในด้านการพัฒนาหลักสูตร การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เอกสารประกอบหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และสู่แผนการจัดเรียนรู้ต่อไปค่ะ ผลการดำเนินงานด้านหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรต่างๆ โดยคณะครูมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรตามจุดเน้นของสถานศึกษา ประกอบด้วยเอกสารประกอบหลักสูตรและวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อนำไปสู่หน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ กระบวนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน จะเน้นแบบ Active Learning และให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการอ่านการเขียน และนักเรียนคิดสร้างสรรค์ผลงานต่อยอด โดยมีการประเมินผลและนิเทศการเรียนการสอนโดยท่านผู้ผู้อำนวยการและคณะครู นักเรียนมีการเสนอแนวคิดอย่างสร้างสรรค์และนำเสนอผลงานการเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาการอ่านการเขียนบูรณาการสอบธรรมศึกษา ตรี โท เอก โดยคณะครูผู้อำนวยการ และนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สอบธรรมศึกษาตรีโทเอกผ่านทุกคนค่ะ ผลลัพธ์และผลสำเร็จในครั้งนี้ นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเป็น และคิดสร้างสรรค์ค่ะ นอกจากนี้จะเห็นจากผลการประเมินทดสอบระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวิชาภาษาไทย ชั้นป หก ซึ่งนักเรียนสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้คะแนน หกสิบสามจุดศูนย์ห้า เกินค่าเฉลี่ยระดับชาติ และค่าเป้าหมายของสถานศึกษาคือ ห้าสิบ เกินเป้าหมาย สิบสามจุดศูนย์ห้า ค่ะ จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสองจุดหกเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เพิ่มขึ้น สองจุดสามสาม ค่ะ และเกินค่าเป้าหมายของสถานศึกษาคือ หกสิบ เกินเป้าหมาย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ จากผลการดำเนินงานทั้งหมดนี้ ส่งผลให้ดิฉันได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ดเหรียญทอง ครูผู้สอนภาษาไทยยอดเยี่ยม Active Teacher รางวัลโอเบกอวอร์ดเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี รางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนทักษะชีวิต ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลคนดีศรีย่าโม รางวัลรองชนะเลิศพระพฤหัสบดี จากสกสค จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จากการพัฒนาส่งเสริมการอ่านการเขียนของนักเรียน ได้รับโครงรางวัลโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติระดับชาติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง โครงงานคุณธรรมระดับชาติ ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา โครงงานคุณธรรมระดับชาติ ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ประเด็นส่งเสริมการเรียนและการสอบธรรมศึกษา แนวทางการพัฒนาต่อไป พัฒนารูปแบบแบบฝึกการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ เพื่อเข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในรูปแบบการสอนออนไลน์ เช่น การสอนแบบ Google Meet เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ ดิฉันยังได้จัดทำคลิปการสอนออนไลน์ การทำแบบทดสอบจาก Google Form การพัฒนาเพจ Facebook ใช้ชื่อว่าห้องเรียนภาษาไทยครูหมี โดยให้นักเรียนได้มาเรียนรู้ออนไลน์ และผู้ปกครองสามารถติดตามผลการจัดการเรียนรู้ได้ค่ะ นักเรียนและผู้ปกครองและผู้ที่สนใจสามารถเข้าศึกษาและเรียนรู้ติดตามผลการเรียนได้ที่ห้องเรียนภาษาไทยครูหมี ตามเพจ Facebook นี้ และเป็นช่องทางในการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อคิดในการดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จในครั้งนี้ คือ ดิฉันตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ราชการตามบทบาทและหน้าที่ของครูอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพครู อุทิศเวลาให้กับการอบรมสั่งสอนเด็ก ดังที่ว่า รักโรงเรียนเหมือนบ้าน รักงานเหมือนชีวิต รักศิษย์เหมือนลูกหลานค่ะ และสุดท้ายนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรายงานครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคณะครูบ้างไม่มากก็น้อย ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ